ใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ปีใหม่ก็ผู้ประสบภัยไปเลย
เป็นผู้ประสบภัยไปเลย
ผู้ประสบภัย
ยังไงเล่าเหตุการณ์ณจุดจุดนั้นเลยค่ะ
เออ ตกใจไหมเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ที่มันแบบไอ้นี่จริงๆแล้ว
แบบกระชับก็คือวันที่หนึ่งไปดูแกลเลอรี่งานแกลเลอรี่งาน
เออ ค่ะ
art ที่แบบชั้นห้าสิบสอง
อ่า จ้ะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็โอเคกำลังจะกลับ ก็เลยกำลังต่อคิว
เออ
ลงลิฟต์สักพัก เคยแบบอยู่บนเรือป่ะคะที่แบบ
โยก
มันโครงเพลงเลยเหรอ
มันโยกแบบ
โยกเยกเหรอ
เฮ้ย คงเป็นคนเดียว ก็เลยถาม
คิดว่าเป็นหัว
อาจจะเวียนหัว
เป็น
อาการทางสมอง น้องสาวน้องสาวเป็นไหมเคยถามน้องสาวบอกเป็นเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบ
เออ เออเออเออ
ตายแล้ว earthquake แล้วก็แบบ
ตอนนั้นใจหายเลยไหมเพราะเราอยู่ชั้นบน ใช่ไหม
เธอแบบคิดเลยว่าแบบยังไงดี
ความรู้สึกมันแรงไหมจากการโยกการอะไร
มันไม่แรงมากแต่มันคือตึกที่โยก
รู้สึกได้
มันขึ้นเลยมันเวฟ
มันคือตึกที่โยกแบบเอ้ยยังไงเอามือยันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
มันในหนัง
เหมือนในหนังแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราต้องทำอย่างไรหนึ่ง
จ้ะ
วิ่งลงทางหนีไฟ
ค่ะ
แต่ห้าสิบสองชั้น เอาก่อนลงลิฟต์ไม่ได้เขาห้ามลงลิฟต์เขาปิดลิฟต์แล้ว
เออเอออันตรายตัวใหญ่เออ
เขาก็บอกว่า keep calm ทุกคนและให้นั่งเฉยๆใช่
จ้ะเอออยู่อยู่ตรงนั้นนานไหมคะติดอยู่ในนั้น
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอเออซึ่ง่เป็นชั่วโมงครึ่งที่ไม่ได้อยู่กับคุณแอมด้วย
ใช พี่แอมลงไปข้างล่างพอดี
ค่ะ
คนดวงจะไม่ประสบภัยอะเนาะ
ทิ้งลงไปข้างบน
แล้วเขาแล้วอยู่ข้างล่างเขาเจออะไรไหม
เขาบอกว่ามันก็นิดหน่อยนะตัวเล็กแต่ว่าข้างบนน่ะน่าจะแรงอยู่เพราะว่าตามหลักการแบบคือยิ่งสูงมันจะยิ่งโยกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ค่ะเออแต่แต่เหมือนเขาบ่นๆอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยว่าบอกแล้วอย่าขึ้นมาหรืออะไรอย่าลงไปอะไรทำนอง
คือที่เขาลงไปก่อนนะคือเขารอเราช้อปปิ้งไม่ไหว
อ๋อ
เขาก็แบบเหมือนกวนเราอะ
เออ
เมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะเสร็จแบบมาพูดกรอกหูเราเมื่อไรจะเสร็จเราก็แบบ
ค่ะ
ลงไปรอข้างล่างเลย
เออ
ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคงั้นพี่รอไปรอข้างล่างก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เลย เออเขาก็
เขาต้องขอบคุณเรา
เขาก็เลยบอกว่าเป็นไงอะพี่บอกเลยช้อปปิ้งเยอะ
เออ แต่ว่าเขาก็ต้องแล้วเขาอยู่กับเราตลอดไหมครับวิดีโอคอล
เอาเลย
ก็วิดีโอคอลแล้วนี่แล้วนี่เป็น
ตลอดไหม
panic ไง
เออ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 
ก็แบบว่าแบบเราจะตายแล้วแบบ เราจะต้องทำยังไงดีหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ่าอ่าอ่าแต่พี่แอมเขาปลอบใจเลยนะหมายถึงว่าแบบแนะนำอะไรเราไหม
เขาก็บอกว่าหายใจลึกๆหายใจลึกๆมันไม่มีอะไรคือตึกญี่ปุ่นอะ safe safe มากๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออหายใจลึกๆเดี๋ยวพี่ไปหาฮอมารับก่อน
อ่าอ่าเออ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  โอ้
เลย
ตอนตอนนั้นคิดจริงไหมคะตอนนั้นคิดจริงไหม
เขาทำเราไง
เออคิดว่าเขาทำเผื่อเขาทำได้จริงไง
เขาก็แบบ ไม่ทำไม่ได้จริงแน่นอนแต่พี่ไปเดินถามหาทุกคนแล้วนะไม่มีใครมีฮอเลย
เออคุณแอมเป็นคนตลกนะ
ก็ทำให้เราสบายใจ
เขากล่าวว่าเขาจะแบบนั่งฮอขึ้นไปรับเราชั้นห้าสิบสองแบบถีบกระจก
คุณแอมเป็นผู้บริหารหรือคุณแอมเป็นตลกคะเนี่ย
เขาอยากจะให้เรา
ผ่อนคลาย
keep
ค่ะ
เอ
calm ผ่อนคลาย
อ เออแต่ว่าตอนอยู่เราคลายกังวลช่วงไหนในชั่วโมงครึ่งเนี่ยช่วงหลังๆเราก็เริ่ม
ช่วงที่บอกว่าพี่เราเอาฮอขึ้นไปรับแล้วนะ
เอออ่ะแสดงว่าคุณแอมก็ช่วยได
ก็ขับ้ออกทำได้
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นมันชุลมุนไหม
ก็ชุลมุนเพราะว่าจริงๆอ่ะนักท่องเที่ยวมากกว่าที่จะรู้สึกว่าตกใจแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าชั้นสิบชั้นห้าโอเคก็ก็ก็วิ่งลง
เออ ไม่พอทางเออในหัวคืออะไรในหัวตอนฉันอยู่ห้าสิบสองแผ่นดินไหวในหัวคืออะไรตึกหักลงมาเลยไหมหรือว่ายังไง
คือ
คิดว่าจะเหมือนในหนัง
เคย
เออ
ใช่เหมือนในหนังเคยเล่นเคยเล่นซีรีส์เรื่องนึงแล้วแบบอยู่ในตึกแล้วเหตุการณ์ในวันวันเคยเล่นซีรีส์เรื่องนั้นแล้วแบบเคยถ่ายฉากที่แบบตุ๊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 บอย่างเงี้ยก็คิดว่าจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะค่ะอ่าประมาณนั้น เออ อ่า อ่าแต่ว่าพอผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เราเรารู้สึกยังไงบ้างกับกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าโล่งอกอะค่ะแล้วก็
เออ
ก็คิดว่าการจัดการของประเทศเขาดีมากเลยนะ
อ่า
เขาเขามีป้ายเลยนะคะ
ระเบียบ อืม
ป้ายที่แบบเขียนแบบ permanent เลยเขาก็ยกว่า ตึกเขาอะ safe นะแล้วก็
อ่า
keep calm ไม่ต้องตกใจคือเขากลัวว่าถ้าตกใจแล้วแบบเหตุการณ์มันจะเลยเถิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เออ
ก็คือระบบการแจ้งเตือนเขาดี
เออเออเออ
ใช่อืม
แต่แต่ว่าทริปนี้นอกจากผู้ประสบภัยก็ได้ความหวานอะไรมาบ้างไหมคะ
ฮะ
ได้ความหวานได้ความน่ารักอะไรบ้างไหมคะ
ก็ถ่ายรูปเยอะขึ้น
อ่าคุณแอมยอมถ่ายรูปเยอะขึ้นเออ
ถ่ายรูปเยอะ ใช่ยอมถ่ายรูปเยอะขึ้น
ยอมออกกล้องแล้ว
ยอมออกกล้องถ่ายรูปเยอะ
เออ
มันก็เลยเป็นการสยบข่าว
ขึ้น
เออสยบไหม
ลือด้วยที่เราโดนโยงอีกหนึ่งคู่ว่าที่รักเลิกเงียบ
ก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวโยง
เราเป็นหนึ่งหนึ่งคู่ในนั้นอีกแล้วที่แบบเลิกเงียบ
เพราะก่อนหน้าเขาบอกว่า
หนึ่งใน
อีกแล้ว
ใช่เป็นเป็นทุกปีเนาะ
หนึ่งในตัวเลือก
ทุกปีเขาก็เลยบอกว่าโมเมนต์มันหายไปก็เลยสยบด้วยรูปหวานฉ่ำเลยค่ะ
เออ
ก็สยบไปเลยสิคะ
อ่า
ไม่ใช่หรอกก็คือปกติเวลาเราห่างๆจากโซเชียลเนาะ
เออ อ่า
ไม่ได้แบบคือหนึ่งถ่ายรูปก็ยากแล้วจะเอารูปที่ไหนไปลง
เออ
คือไม่มีรูปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทิ้งห่างไปคือถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยโอเคยังยอมถ่ายรูปง่ายหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ เออเออเออแต่สยบ
การันตีหน่อยการันตีหน่อยหลายๆ
อืม
ว่ายังโอเคอยู่มา
คนที่เขาเป็น ผมคู่เรา
ไม่ใช่คู่เราค่ะไม่ใช่คู่เรา
อ่า
ยังหวาน
จะสยบแรงๆเลยไหมคะแบบสวมแหวนคุกเข่าอย่างเงี้ยสยบแรง
แม่ไม่ใช่แม่
ไม่เป็นรอสิ
เลย <laughs> มันจะได้แบบ
เรา เราอีกแล้วนะเราชอบ
คาหายคาใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็ ถ้าวันนั้นก็มาถึงก็ดีค่ะ
เออแสดงพูดเหมือนพร้อม
เราก็คิดอยู่แล้วว่ามัน
พูดเหมือนพร้อมแล้ว
ในถุงมือมันมี
อาจจะ
เลยอ่ะเออ
แหวนอยู่หรือเปล่า
ร้อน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 มันอากาศร้อนขึ้นมา
อ๋อ
อันจริงๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาอออาจจะบอกว่าติดงานนู่นนี่นั่นจริงๆปีนี้รู้สึกว่าพร้อมมากขึ้นหรือยังคะ
พักนึง ก็จริงๆก็รู้สึกเหมือนทุกปีนะคะยิ่งปีนี้ออมยิ่งทำธุรกิจแล้ว
อืมอืม อ๋อ
ก็คือฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะก็คือมี
อ่ะได้มาจ้ะ
Product นะคะออกแบรนด์ฟรีนเป็น
อ่า
cushion แล้วก็มี
อ่า
tone up ก็คือเป็น cosmetic แล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จริงจังมากนะอืมก็เลย
อืม
โฟกัสมากๆอะค่ะ
ก็ยังยังยังอยู่กับงานอยู่
ยังอยู่กับงานมาก
เออ เออแต่ถ้า
มันไม่มีส่งสัญญาณหน่อยเหรอ
ๆฮะ
มันไม่มีแบบสัญญาณส่งมาว่าใกล้แล้วหน่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวกลับไปถาม
อ่า
เพราะว่าปีนี้ก็ปีมังกรแล้ว
เออ
เอาแล้วเขาบอก
มันมีความหมายยังไงมีความหมายยังไง
มันมันมันเฮง
มันแหงแต่ปีนี้มันจะได้แบบพุ่งรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เลิกงามยามดี
ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวไป convince ก่อน
อ่า
แต่เราบอกว่าเราเป็น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เออเออ
ไม่แต่สุชาบอกเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์
อ่ะ ไม่ชอบกลัวกลัวตกใจ
อ่าเป็นเด็ก
ไม่ชอบการตกใจ คือแบบไม่คือ
เออ
ไม่ต้องรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะเออ
ถ้าเธอขอแต่งงานมาเซอร์ไพรส์ดีแบบดีใจไง
เออ
ได้แหละ
ดีใจใช่ก็
เออ
แบบละมุนละม่อมอย่างเงี้ยได้
อ่าแต่ถ้าเกิดเออ
ข่าวเฉยๆอ๋อ
คุกเข่าก็เยอะไปก็
ไม่เอาเหรอ
เขาเป็นพี่เราอีก
มันเป็นธรรมเนียมค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ธรรมเนียมทำได้
anything ยังไงก็ได้
อ่า อ่ะก็รอลุ้นกันต่อสำหรับเรื่องนี้
ค่ะหรืออยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขก็โอเค
อ่า
อ่า กี่ปีออก
หกปีแล้วค่ะ
อ่าแล้วนอกจาก
ไม่กลัวเจ็บเหรอ
อาถรรพ์
อะไรนะคะ
เอออาถรรพ์
อาถรรพ์
เจ็บ
อาถรรพ์
หลายคนกลัวอาถรรพ์
เจ็ดก็เจ็ด
เออท้าทายไหมท้าทายไหมหรือว่าสู้หรือว่ายังไงไหมคะ
สู้สู้เล็กเจ็
เออ
สุดเล็ก
สู้ด้วยการมู
ออมเชื่อเหรอออมเชื่อไหม
เอาอะไรไม่เชื่อ
เชื่อเหรอ
เออ
เงิน
เออ
ธุรกิจงานเนี่ยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
ค่ะ เออ เออ
ความรักก็มาละ
อ่า ก็ อ่าแสดงว่าปีหน้า
เงินเงินเงินค่ะ
ปีนี้เหรอ
ปีหน้าปะคะเจ็ด
ปีหน้าปีหน้าเจ็ดปี
ปีหน้า
เจ็ดปีนี้ปีนี้หกปี
ปี
ปีนี้หก
ใช่ปีมังกรเนี่ยปีหก
อ่า ปี
เอาหกปี
อ่า
อ่าปีก็ยังแบบเดี๋ยวแต่งปีนี้ก็จะได้จบเลย
อ่าอุ้ย
เออ
หรือแต่งปีที่เจ็ดดี
เออ
เออ
อะไรนะคะ
เออรับรับหนึ่งใหม่ในฐานะคู่
เออ
เริ่มนับหนึ่งใหม่
ชีวิต
จะได้จะได้ไม่ต้องเป็นปี
ในฐานะ
เออแก้เคล็ดไป
ที่เจ็ด
เอาจริง
เลย
เออ
ไม่แต่งก็เหมือนแต่งแหละตอนนี้เหมือนจัดงานกันละ ไม่แต่งก็เหมือนแต่ง
อ่าพูดถึงเรื่องงานหน่อยนอกนอกจากไอ้ธุรกิจเนี่ยออมจะมีอะไรในบันเทิงให้ให้เราติดตาม
จริงๆตอนนี้ถ่ายละครไว้อยู่สองเรื่อง
จ้าจ้า
เรื่องนึงถ่ายจบเรื่องนึงยังถ่ายไม่จบก็คอยติดตามว่าจะลงช่องทางไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแต่ก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจเหมือนเดิม
ใช่ก็เรื่องนึงเป็นรีเมคของที่จีนเรื่องนึงก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นพี่อนันดา
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอ
ขอบคุณค่ะ
insert ออมทีหลัง